สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มวันใหม่เดือนใหม่นะครับ นะครับสถานการณ์ของ SET นั้นสีเขียวนะครับ ตอนนี้พักเบรกอยู่ช่วง กำลังเริ่มช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ SET บวกอยู่ สามจุดหนึ่งหก จุดนะครับ ราคาของ SET นะครับ ราคาอยู่ที่ สอง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด จุด เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตลาด เอ็ม เอ ไอ ลบอยู่ ศูนย์จุดเก้าสอง จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ จุด ลบลงมาเล็กน้อยนะครับ ไปเก็งกำไรจากการที่นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามานะครับ Top Money In นะครับ ห้า ตัวแรกก็คือ CPALL นะครับ CPALL วันนี้นะครับ ราคานำขึ้นมาบวกขึ้นมา หนึ่ง บาทนะครับ ราคาบวกขึ้นมา หนึ่ง บาท แล้วก็มาอยู่ที่ราคา สี่สิบห้า สตางค์หรือ สี่สิบห้า บาทนะครับ สี่สิบห้า บาท หรือ สี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ สตางค์นะครับ โดยนะครับ โดยนะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับ CPALL ก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาติดลบไปอีก หกจุดหนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่เก้า เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อ่า สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้ อี พี เอส ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส หรือปันผลที่ หนึ่งจุดสามห้า บาทนะครับ ถือว่า ก็ ปันผลสูงทีเดียว แล้วก็ CPALL ก็ยังคง ไซด์เวย์กลับคืนฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ไปดูจังหวะของ CPALL นะครับ จะเห็นว่าราคานั้นนะครับ ค่อยๆ ฟื้นกลับขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็นแนวโน้มของผลการดำเนินงานล่าสุด สาม เดือนนะครับ ก็คือ เอฟ สี่สิบห้า รายงานออกมาดีนะครับ โดยนะครับ ราคาดูเหมือนจะไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ราคาแนวรับอยู่ที่ สี่สิบห้า ส่วนแนวต้านจะเป็นเส้น เส้น linear regression ด้านบนสุดคือราคาประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ สี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ ก็บวกขึ้นไป สอง บาทนะครับ ส่วนถ้าทนถือต่อไปเพื่อเอากำไรต่อไปอีกก็อาจจะไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่เส้นสองร้อยวันคือ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปที่ ห้าสิบเอ็ด บาท แม้ว่าวันนี้มีวอลลุ่มออกนะครับ เป็นการขายส่วนใหญ่นะครับ โดยมี volume ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า million นะครับ มี ยี่สิบห้า นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นะ อาร์ เอส ไอ ใช้ sideway up ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ สี่สิบหก นะครับ มีโอกาสขึ้นไปที่ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้น sideway ไปทางด้านข้าง อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ ก็ถือว่าราคากล้อมๆนะครับ sideway ไปทางด้านข้าง รอจังหวะที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าลุ้นแล้วก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ CPALL นะครับ มีข่าวดีเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วน Advance นะครับตัวที่สองนะครับ Advance วันนี้บวกขึ้นไป สาม บาทนะครับ ตัว CPALL นะครับมีเม็ดเงินเข้าไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า million นะครับ Advance มาเป็นที่สอง สามร้อยสิบเอ็ด million นะครับ โดยราคาบวกไป สาม บาทนะครับ สำหรับ Advance นะครับ ราคามาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่ง week ที่ผ่านมานั่นเอง สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด เท่านะครับ มี yield ที่ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ เจ็ดจุดสองห้า สตางค์ต่อหุ้นและเคยมีการปันผลล่าสุดที่ หกจุดสามเก้า บาท ถือว่าปันผลเยอะนะครับ สำหรับ Advance นะครับ ก็อยู่ในช่วงจังหวะการปันผลนะครับ แต่ว่าซื้อขายนั้นขาดไปแล้วก็คือว่า ผ่าน เอ็กซ์ ดี มาแล้ว แต่ว่ากำลังจะจ่ายปันผลในเร็วนี้นะครับ มาดูจังหวะกราฟก็คือราคากำลังจะทำกำไรขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าถ้าตอนนี้ เข้าได้ก็ถือว่ากำลังเป็นจังหวะขาขึ้นและทำกำไรต่อไปนะครับ โดยนะครับ มีแนวรับที่นะครับที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression คือ สามร้อยสิบห้า บาท หรือ สามร้อยเก้า บาทนะครับ ยังไง Advance ต้องขึ้นไป สามร้อย บาทได้แน่นอน แม้ว่าวันนี้ราคาจะเข้าเล็กน้อยนะครับ volume มีเล็กน้อยที่ สองจุดสามหนึ่ง million นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ Sideway Up ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า คือเป็นขาขึ้น แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี แม้ว่ายืนต่ำกว่าหรือเสมอกับเส้น Signal ก็ตาม ราคายังคง sideway ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ ถือว่าเก็งกำไรได้ ทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ Advance นะครับ มาที่ตัวที่สามที่สามนะครับ นั่นคือ ซี พี เอ็น นะครับ หรือ Central Retail ก็เซ็นทรัลพัฒนาขออภัยนะครับ ซี พี เอ็น คือ เซ็นทรัลพัฒนานะครับ เซ็นทรัลพัฒนาวันนี้นะครับ มีเม็ดเงินเข้า หนึ่งร้อยสี่สิบ million นะครับ บวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทนั่นเองนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเดือนไอ้สาม สาม หนึ่ง week ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ติดลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดลบนะครับ week ล่าสุด ส่วน พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าหก เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สตางค์นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ สองบาทสิบ สตางค์นะครับสำหรับ ซี พี เอ็น หรือเซ็นทรัลพัฒนา ไปดูจังหวะกราฟก็ราคา sideway ยืนเหนือเส้นสองและวันนะครับ ถือว่ากำลังดีนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยังคงที่จะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคานะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ sideway ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปที่เส้นกรอบ linear regression สูงสุดที่ราคาประมาณสัก ห้าสิบหก บาทนะครับ ตัวนี้มีโอกาสจากตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบสาม บาทนะครับ ก็ถือว่าสูงแต่ว่าราคาจะค่อยๆบวกขึ้นไปที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume ออกซะส่วนใหญ่นะครับ มี volume เข้าเพียง หกร้อยสี่ หกจุดสี่หนึ่ง million นะครับ หกจุดสี่หนึ่ง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี แม้ว่าต่ำกว่าเส้น Signal ก็ตาม แต่ว่ายืนเหนือเส้น Zero เพราะฉะนั้นราคายังคงทำกำไรต่อไป แล้วก็อดทนถือทำกำไรต่อไปนะครับ นี่คือ ซี พี เอ็น นะครับ มาที่ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ SCB หรือยานแม่นะครับ ยานแม่วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกสอง million นะครับ แล้วก็ราคาบวกขึ้นไป หนึ่ง บาทเลยนะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับสำหรับยานแม่นะครับสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เก้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ แปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน อี พี เอส หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลล่าสุดอยู่ที่ สอง บาทนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะใกล้จะ เอ็กซ์ ดี นะครับ ใกล้จะ เอ็กซ์ ดี นะครับ ราคาก็อาจจะย่อลงมาอีกนะครับ แต่ว่า เอ็กซ์ ดี นั้นตั้ง สอง บาทนะครับสำหรับตัว SCB นะครับ เดิมทีก็ เจ็ด บาท แปด บาทกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นการปันผลระหว่างกาลนะครับในไตรมาสไตรมาสที่สองที่สามนะครับ อาจจะเป็นไตรมาสที่สองนะครับ ก็หกเดือนนะครับ ไปดูกราฟของเขานะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ โดยนะครับ ราคา ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาท ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยี่สิบ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนั่นเอง ก็เก็งกำไรต่อไปแม้ว่า volume ออกก็ตามนะครับ มี volume ออกอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ million แต่ว่า อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป มีแนวโน้มขาขึ้นอยู่ที่ หกสิบจุดหกหก สตางค์จุดหกหกจุด นะครับ ก็คือเลยเส้น ห้าสิบ นั่นเองนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่า Sideway ยืนเหนือเส้น Zero ก็ถือว่า ราคาก็จะค่อยๆ Sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะครับ ยังเก็งกำไรได้ต่อไป มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นคือ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที วันนี้แม้ว่าไม่บวกไม่ลบก็ตามราคาอยู่ที่ สามสิบหก บาทนะครับ โดย เอ โอ ที นั้นนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไปเอ้ยบวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น สาม เดือนที่ผ่านมา แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา มีแนวโน้มไม่ดีติดลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง วีคที่ผ่านมาก็ติดลบไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เท่านะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เท่า มี yield ที่ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ หนึ่ง หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ เอ โอ ที นะครับ ราคายังคงเหมือนว่าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แม้ว่าราคาจะร่วงต่ำ เลือกขาขาลงนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปเห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ และ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แต่ว่าวันนี้ volume ออกนะครับ volume เป็นสีแดงนะครับ ออกที่ สิบเจ็ดจุดสามหนึ่งสาม million นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อราคา sideway down นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เขาเลือกข้างขาลงนะครับ เมื่อ Bollinger Band บีบเข้าหากัน sideway ออกด้านข้าง ถ้าราคาเลือกขาลงก็จะ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้น เอ โอ ที ยังต้อง จับตาแล้วก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นอาจจะ มารอรับที่ราคา ยี่สิบแปด บาทนะครับสำหรับ เอ โอ ที ตอนนี้ สามสิบ สามสิบหก บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ จะทนรอได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องอดทนนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะ sideway แต่ว่ามีโอกาสดีดกลับขึ้นไปเพราะว่า อาร์ เอส ไอ sideway ไปทางข้างหรือ sideway up ขึ้นไปที่ สี่สิบ ถ้าพุ่งขึ้นไปที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเป็น ขาเดินทางกลางๆนะครับยังไม่พุ่งขึ้นเช่นเดียวกับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับดังนั้นก็โปรดระมัดระวังแต่ว่าจับตาดูตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าพุ่งแล้วเขาพุ่งเลยนะครับสำหรับ เอ โอ ที แต่ตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ นี่คือหุ้นห้าตัวที่เรานำมา เล่าให้ท่านฟังว่ามีแนวโน้มอย่างไรเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็กรุณาพิจารณาให้ถ้วนถี่ก่อนนะครับแล้วก็ใช้สติมากๆในการที่จะ ค่อยๆวางแผนกลยุทธ์เพื่อให้เข้าแกปและก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนเองนะครับด้วยความรักและหวังดีกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ขอประทานอภัยหากพูดผิดไป ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับก็กราบขอประทานอภัยแล้วก็กราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับการที่ท่านนักทุนกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพและนับถือไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ